การก่อนกี้หนหลังครั้งเก่า ยกมาเว้าเอาตอนผู้เกิดรุ่น บุญกุศลสร้างโบราณทานบ่ไล่ละสละของกินทานสืบสานนานมื้อ ผู้คนถือศีลสร้างถางทางเที่ยวท่อง เทียนแป๋งปองห้องล่องสำรองไว้เมื่อตาย แม่นสิทุกข์ยากไร้ไทไกลเพิ่นบ่ลำ ผู้ใหญ่ซอยสู้ซอยซ้ำนำค้ำลูกหลาน การเก่านั้นคันเห็นเป็นสุขคัก บ่ฮู้จักมักคุณ คุณท่านก็เลี้ยงดู คนพลัดบ้านซ่านซ้มล้มป่วย ฮอดคราวซวยป่วยไข้ ไผฮู้ก็ซอยกัน คนอีสานนั้นอารีถ้วนที จวบมื้อนี้ดีฮ้ายคักหลาย มีรอยยิ้มอารมณ์ดีน้องพี่ บ่มีฆ่าบ่มีตี มีแต่สู้ซอยสร้างเมืองบ้านสืบสาน สุขสมแล้วเมืองใดบ่มีท่อ อีสานน้อบ้านข่อยเขาย่องกล่าวขาน สาวสวยล้ำงามใจกายาของ ยามละมองอยากได้ไปให้อีแม่แยงเบิ่งเด้ ของเด็กน้อยนายนางสอนง่าย พากันหลั่งหลายหลายเรียนรู้วิทยา เติบใหญ่กล้าการก่อความดี ผองไพพานพวกเวรไก่หน้า สงฆ์ซอยสร้างสอนโยมให้ฮู้ปอง ฮีตคองเก่ายึดยั้งโยงเยื่อต่อใย ผองไทยท้าวเทิดทูนพุทธศาสตร์ ราษฎรซอยสร้างเมืองบ้านสืบสานท่านเอ๋ย ไทยทุกท่านเที่ยวท่องเมืองอีสาน ใจสราญรื่นรมย์ รุ่งเรืองเมืองบ้าน สามสายน้ำเนืองนองน้ำทา โขงชีมูลผ่านเลี่ยง ลงเลี้ยวลวดไหล ไหลเลื่องเลื่อยลวดลงล่องลุ่ม โขงขุ่นขาวขวงข่อย ขัวข้ามขาดแคลน แดนดงดาวดูดีโดดเด่น ไทยลาวเป็นพี่น้องนานๆเนิ่นนับเนื่องมาพี่น้องเอ๋ย
สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบ่าวทองใบ channel ครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวพามาชมมากินข้าวนำกันครับ กินข้าวกับต้มไก่ครับผม ต้มไก่พื้นบ้านเนาะครับ มีข้าว แล้วก็มีต้มไก่ มีแจ่วครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันเด้อ มากินข้าวนำกันแซ่บๆ ครับผม กินต้มไก่ครับผม นี่ครับ กำลังสิซดลงไปนะครับเนาะ แซ่บขนาด พี่น้อง เดี๋ยวมารับชมกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ ที่แวะมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวทองใบ channel ครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวมารับชมกันครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวทองใบก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าหากไผชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนครับผม ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับบ่าวทองใบ channel ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณจากใจจริงเด้อครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม